สามเดือนแล้วที่โควิดระบาดในชุมชนแออัดคลองเตย คนตกงานมายาวนาน ไข่สักฟองก็เป็นของมีค่ามากสำหรับคนที่นี่
ขอบพระคุณนะครับพี่เจนะครับจากนันนภัทรแบรนด์ ดอท คอม นะฮะวันนี้ได้มาบริจาค ไข่ไก่ห้าร้อยแผงแล้วก็มาม่าหนึ่งร้อยสองลังรวมกับข้าวกล่องอีกสองร้อยกล่องด้วยนะครับให้กับชุมชนคลองเตยเดี๋ยวจะมีชุมไม่ใช่เดี๋ยวอะตอนนี้นะครับให้ตัวแทนชุมชนแต่ละชุมชนมารับนะฮะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสองนะ ขอขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ชุมชนคลองเตยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเยอะมาก แล้วก็ผู้กักตัวเยอะมากมีเพิ่มทุกวันทุกวันทุกวัน ในชุมชนคลองเตยเนี่ยมันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันหนึ่งเป็นร้อยสองร้อยเพิ่มทุกวันตั้งกักตัวอย่างน้อยๆหลังหนึ่งก็จะมีสามคนหกคนแปดคนแล้วแต่
ในคลองเตยอ่ะยังเป็นกันทุกวันเลยเป็นกันเยอะมากเลย เครียด <laughs> เครียด
เอ่อทุกคนดีใจนะคะที่เราได้มามอบให้นะคะ เพราะว่าคนในชุมชนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ได้รับความลำบากมากนะคะเอ่อจะออกไปซื้อข้างนอกก็ยากลำบากเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าเรามีแบบว่ากำลังทรัพย์มาช่วยบริจาคให้เขาก็เอ่อสามารถร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะ
ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ คือพวกเราทุกคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังแย่เรากำลังลำบาก แต่ว่าพอพิงกี้ได้มาลงหน้างานจริงได้มาเห็นแบบสถานการณ์จริงอ่ะ คือรู้สึกว่าเราอ่ะแบบดีกว่าเขามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบยื่นโอกาสแล้วก็ช่วยเหลือเขาได้เนี่ยพิงกี้ก็ก็รู้สึกว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ที่เข้ามาช่วยตรงนี้อะค่ะ
นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เราขาดแคลนอาหารนะครับเพราะว่ามันมันต่อเนื่องมาเข้าเดือนที่สี่แล้วนะครับที่มีโควิดระบาดตอนนี้ต้องการอาหารทั้งอาหารสดอาหารแห้งผักผลไม้รับหมดเลยนะครับสบู่ยาสีฟัน แพมเพิร์สก็เอานะฮะคือผ้าอนามัยก็คือสามารถที่จะส่งเข้ามาได้ตลอดรับตลอดนะครับมันยังมีผู้ที่ต้องใช้เยอะมากๆเลยไม่ไม่รู้ว่าจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่บริจาคมาสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ